สวัสดีครับ มาครับเพื่อนๆ มาพาชม สีสันสวยๆ เย็นตาสบายใจ ไปกับไฟแอมเบี้ยนไลท์นะครับ คันนี้เราติดตั้งใน Mazda CX-8 นะครับลูกค้า ก็ภายใน Mazda รุ่นหลังๆ จะเป็นดีไซน์เน้นแบบเรียบๆนะครับ สวยแบบเรียบๆ ดูดีนานไม่เบื่อครับสไตล์นี้ คันนี้ภายในเป็นสีดำ ก็เวลาติดตั้งไปแล้ว ก็จะดูขึ้นตาดีครับ ดูสวยดูดีดูมีสีสัน ไปอีกแนว ติดตั้งไปแล้วทำให้การเดินทางก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆไปอีกแบบครับ ไฟแอมเบี้ยนไลท์นี่ เวลาใช้งานนะครับ จะใช้ง่ายนะครับ เราจะมีแอปพลิเคชันให้ลูกค้านะครับ สามารถปรับแสงเพิ่มแสงลดแสง เปลี่ยนสีได้ตามใจลูกค้านะครับ โดยผ่านแอปบนมือถือ แล้วก็การติดตั้งนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ เราจะจัมไฟออนมาต่อผ่านชุดฟิวส์และสวิตช์แล้วค่อยเอามาใช้งานนะครับ จะมีความปลอดภัยสูงไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะหมดประกันใดๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ติดตั้งไป 3 ส่วนก็จะมีที่คอนโซลหน้า ประตู 4 บาน แล้วก็ช่วงคอนโซลกลางตรงเกียร์ แล้วก็มีไฟ2เท้าด้วยครับ อีก2จุดที่เพิ่มเติมเข้าไป ก็สวยงามกำลังพอดีพอดีครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับ กับไฟแอมเบี้ยนไลท์ภายในที่เราติดตั้งใน CX-8 กันในวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆแชร์ Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ